ไปโลดบักละออดหลอดถอดควน
เอาเอาไฟกำลังจุดเบิ้งควนแล้วควนแล้ว ควนแล้วควนแล้วควนแล้วเอาเอาเขาเขา
ไปลูกไป
เขาละเขา
ไปลูกไป
เขาเขาละเขา
ไปเลย ไปเลยไป
โอ้
บักสุดยอดไปเลย
ปัดโทษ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 
พุ่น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 เห็นบ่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  เห็นบ่ข้างพุ่นเห็นบ่
รถชีฟ้า
ซอดขี้ฟ้าลงไปทั้งพุ่นแล้วไปทั้งพุ่นแล้วเอาเอา
เอามึงเอา เอามึงเอา
เอาเอา
บักสี่มือสี่ขึ้นได้จังสีล่องบาทนี่
เอา เอา เออเอาเอา เอาไว้แล้วไว้แล้วไว้แล้วเนื่อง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 
ไปลางไปไปอย่าเฝ้าโง่อย่าเฝ้าโง่
เนื่อง ทำงานล่ะทำงานหนึ่ง
หวงหวงหวง
หนึ่งเอาขวางลงแล้วเอาเอาเอาลงแล้ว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 เออกี่ฝาก้อนนั้นกี่ฝาก้อนนั้นกี่ฝาก้อนนั้น เอาเอาเอาเบิ้งคักเบิ้งคักใกล้จะถึงต้นไม้แล้วเอ
เอาเจิดเจิดเจิดอีกแล้วเออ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 
อ เดินทำมา จักได้เท่าใดเด้อเวลาบ่โห
นี่แหละคือของแท้เสี่ยงเหียนจำไว้แน่ขึ้นไปฟ้าแหล่ๆตะเว้นค่อยจังสิลงคุณในบัดนี้
มันบ่หอดตะเว้นคอยมันลงไปแต่โดนเติบแล้วเด้เดียวเนี่ย
<laughs> ตกใส่ใส่บุนี่เย้ตกใส่นครวัดนครธมพุ่นกบจัก
โอ้ยมันไกลโพดฝากภูเขาไปทางตำพุ่น
หรือสิตกใส่ลีผีพุ่นกบหูได้นี่ก็เป็นยังสิ
อันนั้นมันปากโขงพุ่นได้นั่น
<laughs>
เมื่อบัดนี้ขันแม่นเทิงดอกที่เท้าผาแดงสิจุดต่อคนอื่นล้อท่าลุ่นจนน้ำนอกเหงือไหล มองเห็นหน้าไอ้น้องยิ้มของของพลังใจโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ย นางให้นางบังไฟผาแดงจุดต่อสนวนลดควันเอา ควันเป็นเหล่าออกทั้งกลบ่ท่านโดนโลดกระทังอ้อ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  โอ้โอ้ แม่คำเอ๋ยเสียงมันดังเนื้ออูดเอาสะเทือนเท้าแม่นทั่วแดนอ้ออ้อเอ โอ้อ้ออ้อ โอ้ นั่นนาง อ้าวเอาขึ้นเด้อขึ้นเด้อลูกเด้อ ขึ้นเด้อให้มันได้คนเด้อ
ขึ้นเด้อล่ะเออ
เอาเบิ้งซ่อมเบิ้งซ่อมเบิ้งซ่อมเบิ้ง
ควรแล้วควรแล้วควรนะเอา ควรควรควรเอาเขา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 เขาเอาเขาเอาเขาเขาเอาแล้วเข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 าแล้ว เอ้ย
ไฟผาแดงแตกแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้วบาดนี้แตกแล้วแตกแล้วเฮ็ดจังไดน่ะไอ้
แตกใสแตกสาย
แตกคักๆนั่นติล่ะ
แตกกลางหรือแตกซ้าย
แตกกลางนั่นติล่ะ
โอ้ยมุนออกมาเลยคนหน่อยโอ้ยมุนออกมาเลยบังไฟมุนออกมาเลย
โอ
ข้างนี้ได้จุดอีกวะเนาะ
้ย สร้างว่าเถอะเนาะ บั้งไฟผู้ขามาเป็นจังสี่เนาะ
ฮ่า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  โอ้ยข้าได้เมืองแล้วฮ่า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  ได้เมืองได้หน้าฟรีๆเลย เป็นจังไหนล่ะผาแดง บอกอามาและเสนาเจ้าไปเอาโฉนดเมืองเครื่องมาหน้ากัน มาส่งข้าได้เลย
โอ้
เมืองผาโพงที่ตกเป็นของข้าแล้วพญาขอมจงเจริญ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยสิตนอายผาแดงเด้เสียจังใดน้อ อันนี้นางไอเห็นม่อมอายเฮ็ดนาลาตาตาย เห็นสนมเสนาหมู่เมืองเฮฮอง พากันน้องน้องลน สิเสียเมืองบ้านอยู่ แต่ละคนบอก สิจาเว้า ว่าจังได้ เด้น้อย นี่นะ อายผาแดง เสียจังใดละอาย
บ่ต้องตกใจดอกไอเอ้ย อายก็พ่อมีความหวังอยู่ เพราะว่า บั้งไฟพอกเจ้านั้นยังบ่ทันจูดตัวละ
อ่ะบ้านนี้ถ้าเบิ่งของพญาขอมเด้อ <laughs> โอ้ เพิ่นกินเหล้าเพิ่นฟ้อนเพิ่นมวนสนมเสนาเพิ่นได้เมืองได้หน้า ของท้าวผาแดง กูย่านอยู่ ย่านบาปซ้ำกำสัตว์ของพญาขอมจักสิเป็นอย่างไรดอก บั้งไฟผาแดงนั่นแตกให้ว่านั่นแตกแตกบ่มีหมองหยิบ บ่มีผู้ใจ แล้วก็แตกมุนอะยะลงมาแต่เทิงพุ่นถ้าเบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
หา
มันบ่แม่นมวยเด้เว้ยอันนี้บังไฟบังไฟ หามันไผสิมาแจก
จังหวะน่ะละบั้งไฟแตกบ่มีผู้แจกเพราะว่ามันบ่มีหมองหยิบ <laughs> อุ้ยพญาขอมหัวหยำหยำ <laughs>
แล้วบัดนี้สวนวาลาซาเจ้าพญาขอมสมซืนอากอากหาวหัวยุ่มซืนกระใจ บ่อยากได้กะที่ได้บ้านเพิ่นโนเมืองเขาตกมาเป็นของเฮาครึ่งหัวนอหางแล้ว เอาบังไฟไปขึ้นถวยแทนนันสากอนมีแต่อาราดขึ้นนอหายจอยมันสู้ปี ว่าขึ้นเด้อบังไฟเอ๋ย ให้มันสมกับอายเขาก่อไฟหาหางในเด้อนาง ให้มันสมกับอายเขาดงยังหาทานในเด้อลาอายได้ตัดกระดาษอีสามมือเป็นสัวนาน ย้ำไปแห่เข้าบ้านมืดไก่ตั้งหลายโต มืดเหล่าทู่ตั้งหลายให้ดอกงูกองออกมาผ่อน ขึ้นไปนอนอยู่ถึงฟ้าเอาเทวานั้นเป็นคู่พญาแทนให้เพิ่นหูถึงยามแล้วสิเฮ็ด น้ำ
จ้างกระบอกคืนบังไฟนี่
ว่าขึ้นเด้อบังไฟเอ้ยโอ้ยละนอม ว่าอูน้อบังไฟเอ้ย ย้ำเจ้าขึ้นไปแล้วยาสุตกลงห้องหัวเจ้าสิถือขอน ย้ำเจ้าขึ้นไปแล้วยาสุตกลงดอนหัวเจ้าสิถือไม้ ตกไปไกลอย่างมาไกลหนีไปไกลให้พ้นเพิ่นให้เจ้าเวินควงควงสามมือจังคอยลง บังไฟเอ่ย ว่าอูน้อบังไฟเอ่ยให้เจ้าขึ้นฮอดฟ้าหาเมียไว้แท่แน่ขั้นแก่แก่คืออยู่บ้านของน้อยจังเสียว ว่าขึ้นเด้อลาเดิม โอ้ยละน้อม
ขึ้นเด้อล่ะเอ้ย
ย่ำเจ้าขึ้นไปแล้วยาสู่เสินเข้าบ้านผีปูสิหักขาเด้อละคำ ย่ำเจ้าขึ้นไปแล้วยาสุเวินลงผาผีผู้สิหักแขงให้เจ้ามุดแอ่งแมงให้เจ้ามุดแอ่งแมงเอาหัวเขาแม่นงาคำแม่นงามขาขึ้นเด้อขึ้นเด้อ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  มังไฟ เอ้ย
ขึ้นเด้อล่ะเอ้
ขึ้นเด้อลาเอ้ย
ย
เอาขี้ฟ้าลิบลิบเด้อลาเด้อเอาเอาบาดนี้จุดบังไฟของข้าพเจ้าขอมเบิงบาดนี้บังสุดท้ายบังล่างทางจุดปั๊บให้พุทธเขาขี้ฟ้าย่อยๆเลยลา
เอาจูดเบิ้ง
อ้าวขึ้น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 สู่เขาสู่เขาสู่เขา
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งกันนวลบักแปบหัน
สู่เขาสู่เขาเอาขึ้นเอาเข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 าเลยเขาเลยเขาเลยเขาเลยเอาเร่ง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 
โอ้โห กั้นกั้น กั้นกั้นเข้าแล้ว
เร่งเร่ง เอาเอา เอานั่นเข้าแล้ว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 
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
โอ้ บั้งไฟบ่ขึ้นบ่หนีบ่ไปเลยสมเจ้าของเพิ่นส่องว่าจะตกมามันสิเถือขอนบัดนี้แม่ โอ้ตายข้าคากแล้วไฟยาคอ โอ้
โอ้ย โอ
มันคือ้เป็นจังซานโอ้ยบ่ขึ้นเลยบาน
ย มาคือเป็นจังสีนอนี่นอ ตายกูตายตายกูตาย กูว่าที่ได้เมืองในหน้าบ่แม่นตัวนี้โอ้ยดวงบ้านดวงเมืองคือมาเป็นแนวนี้นอจักสิเป็นจังไดนอน้องเอ้ยบัดนี้เฮ็ดจังไดนอ บัดนี้นอ
ละผาแดงเอ้ยได้น้องแม่เนื้อของมาซ้อนหลัง เออเออเออ เสียงชัยโยดอกคนดัง ทั่วเมืองดอกโห ไผกะพากันย่องสองพญา ดอกสมสืน พากะเลิงลาบลื่นนำสองเท้า ผู้สุขคนเออโอ้ยโอ้ย โอ้ยลัน นาม โอ้ยเด้นางผาแดงได้ขวัญใจเนื้ออ่อนขึ้นมาซ่อนกี่มานำหน้าแห่ไฟเหนือและไตแตกตื่นตาเลี้ยวก็จนว่าเสียวคนคิงลูกกินต้นเต้นไปน้ำสินหนทางเขาแย่มาสมกันแท้ๆคนห้องโซแซวโปดโปดแล้วเขาว่าคือไหลระวังผาแดงใสไอ้คำถึงมาสายตาทุกดวงทุกคู่ที่เข้ามาอยู่บุญแห่บั้งไฟ ไม่ว่างหัวเมืองใดไหนชื่นอกชื่นใจยินดีปีดา ทั้งอาทั้งล้านเบ็ดเสร็จมาจากร้อยเอ็ดจากเอกหัวเมืองกินเหล้าเมาจนตาเหลืองจากทุกหัวเมืองผู้ชมสมกันคนเมืองนั้นเมืองใดก็สร้างได้ยนสมรูปร่างสองเท้าของนางเห็นรูปร่างหูพางสีแสงระวางใช้ผาแดงไอ้ห้ำถึงมาหลังเลยหน้าบ่เคยเห็นพ่อเถื่อทหารลองสู่เมื่อไปพร้อมสู่หนมือนี่ล้นไผกะบนบุญหลายได้เห็นผาแดงไส้ไอ้คำถึงมาโสภาล้นสมคนเข้าตาเท้าผาแดงขี่มาพาน้องแห่ไฟไผกะได้ฟ้อนมวนชนฝันไผกะได้ฟ้อนมวนชนฝันเป็นจังหวะมันมันแห่ดังมาจีทิงแห่ดังเอ้ยดอกจีทิงเอ้ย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 
โอ้ยเดชายผ้าแดงไอผ้านางแก้วไอแห่บังไฟเข้าบ้านหาท่านผู้ชมผัวดอกองค์ขึ้นขี่ทางล่างอาสนะโตดังอยู่แก้มคนก่อนคนมาทอนสองทางฝากฟังอยากเห็นองและอายเฮานี่ผู้ดังความหวังทั้งสองจ่อจับ เสร็จสับงานบุญบั้งไฟ บุญเลิกจะไม่ไปทางไหนจะตกลงปองใจเข้าหอวิวา บิดาจะให้อาภิเษกตกลงปองเลขสินสอดค่าดองนางไอ่ผาแดงทั้งสองนางไอ่ผาแดงทั้งสองจะเข้าเป็นคู่ครองหลังบุญบั้งไฟคนทางไกลทางไกลมาเบิ่งเสียงมาเลิศเถิดเทิงเถิดเทิงของของต้อยตีที่พี่พี่ยืดสองสองสี่เขาว่าสมกันดีคู่เทิงหลังมายืนรอท เป็นแถวกันที่มาแต่บุญแต่พี่คอยถ่าเบิ่งนางได้เบิ่งร่างหูบทางทั้งสองตาผู้ใดเหลียวมองเอ่ยชมทั้งยองเสียงกลองเสียงเพลงชิงฉับ สลับเสียงพิณเสียงแคนเถิดเทิงเถิดเทิงขาแขนเถิดเทิงเถิดเทิงขาแขนแน่บั้งไฟแดนอีสานบ้านเฮาคนเขาร้องรำทำแอวมวนตื่นโฮแซวแห่บุญบั้งไฟ ขึ้นชื่อลือนานคันไข ขึ้นชื่อลือนานคันไขตำนานบั้งไฟนางไอ่ผาแดงบุญปางนั้นตำนานหน้าหนึ่งโลกที่ได้ซาตึงพร้อมเท่าต้อยนางไอ้น้อยกับพี่ทุนว่าสิเป็นผัวไว้ไว้เมื่อยามบุญแล้วเมื่อยามละบุญแล้ว เสียงกลองเสียงเพลงชิงฉับ สลับเสียงพิณเสียงแคนเถิดเทิงเถิดเทิงขาแขนเถิดเทิงเถิดเทิงขาแขนแน่บั้งไฟแดนอีสานบ้านเฮาคนเขาร้องรำทำแอวมวนตื่นโฮแซวแห่บุญบั้งไฟ ขึ้นชื่อลือนานคันไข ขึ้นชื่อลือนานคันไขตำนานบั้งไฟนางไอ่ผาแดงบุญปางนั้นตำนานหน้าหนึ่งโลกที่ได้ซาตึงพร้อมเท่าต้อยนางไอ้น้อยกับพี่ทุนว่าสิเป็นผัวไว้ไว้เมื่อยามบุญแล้วเมื่อยามละบุญแล้ว